ตอนนี้เราก็มาต่อกับ อี พี ที่ยี่สิบห้าเลยครับมา อี พี ที่ยี่สิบหก แล้วข้ามมาอีกเมืองหนึ่งแล้วนะครับ
Saying my jokes aren't good?
เรามาทำภารกิจเหล่าเลเจนด์และตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปหา หัวหน้าเหล่าเลเจนด์นะครับ เราเพิ่งมาเป็นครั้งแรก เรามาดูกันครับเดี๋ยวเรื่องจะเป็นไงต่อ อันนี้เรามาฝั่งตะวันออกกันนะครับ
El Tigre!
เฮลทิเกต
What a Danny!
โอล่าแดนนี่เฮลทิเกต
What the hell?
อะไรวะ
Trapped.
แกติดกับ
Staring you in the face.
ความตายอยู่ตรงหน้าแกแล้วแกทำยังไง
I've been kicked in the cojones a thousand times.
<laughs> ฉันโดนเตะไข่มา เป็นพันครั้ง
I haven't felt them since seventy-two.
ไอ้ตรงนั้นน่ะหมดความรู้สึกมาตั้งนานแล้ว
Never do that again!
อย่าทำแบบนั้นอีก
What? Mi casa su casa, baby tigre.
อะไร บ้านฉันก็เหมือนบ้านแก
Come on, meet the family.
เบบี้เทเกตมาสิมารู้จัก ครอบครัวหน่อยลักกี้
Lucky, my nose is broke again.
จมูกฉันหักอีก แล้ว
I'm not your fucking mother.
ฉันไม่ใช่แม่แกนะเว้ย ลักกี้มามา
There are people out there
มีคนมากมายข้างนอกนั้นที่กำลังเจ็บจริง
who are actually...
I am suffering.
ฉันก็เจ็บมา
Ay, easy, ma.
เบาหน่อยมามา
Herpes doesn't count.
เป็นเริ่มไม่นับแล้วกัน
Meet Lorenzo Canseco,
<laughs> ผมกับโรเลนโซ
poet of the legend.
คันเซโก้กวีแห่งเหล่าเลเจนด์
Well, I sense the hot blood of a
ฉันรู้สึกได้ถึงเลือดนรกที่พุ่มพามและ โรเลนโซ
And of course, you know Lucky Mama,
และ แน่นอนแกรู้จักลักกี้มาม่าหัวใจแห่งเลเจนด์
heart of the legend.
It's not broken.
Really?
ไม่หักซะหน่อยเห รอจริงๆนะฉันได้ยินเสียงกรอบเลยบ้า
Felt it go crazy.
Another patient?
ชิป คนไข้คนเหรอ
Looks like La Moral to me.
ดูเหมือนลาโม ลา
I'm Danny Rojas from Libertad.
ฉันคือแดนนี่โล ฮัตจากลิเบอร์ตาโคตรกำปั้นใหม่
The new fist of the revolution.
No,
แห่งการปฏิวัติ เลยเปล่าหรอกคาร่า
Clara sent me.
สั่งฉันมา
Libertad needs the legends on her side.
ลิเบอร์ตาต้องการ เหล่าเลเจนด์
Heroes to believe in.
To fight another Castillo?
ต้องการฮีโร่ไว้ยึดนั่น
He's exactly what Yara deserves.
เพื่อสู้กับ คาติโยงั้นเหรอ
Buena suerte.
มันเหมาะที่ประคองยาลาแล้วนี่
Sorry, one revolution was enough.
ขอโทษนะ ปฏิวัติครั้งเดียวก็พอแล้ว
Looks like Clara was wrong.
ดูเหมือนคาร่าจะคิดผิด นะ
Have faith, Danny.
มีศรัทธา หน่อยแดนนี่
They just need to get to know you.
พวกเขาแค่ต้องรู้จัก แก
Come see me when you get settled,
มาหาฉันเมื่อแก พร้อม
my baby tigre.
เบบี้เทเกของฉัน <laughs> เจ็บเลยแดนนี่ ตีซะแรงเลย โอ้โห เพิ่งเริ่มเองครับ สงสัยเราต้องต่อแล้ว พวกค่ายนี้มันไม่ไว้ใจเราเลยนะครับ เราทำให้พวกมันไว้ใจ
Clara, I've met the legends.
คาร่าฉันเจอเหล่าเลเจนด์ แล้ว
El Tigre is the only one on board with Libertad.
เอทิเกตคือคนเดียวที่อยากเข้าร่วมลิเบอร์ตา
Whatever you have to
ทำอะไรก็ได้ที่แกทำได้
to join this
พวกเขาก็ให้เข้าร่วมเท่านั้นแหละ พวกคนต้องการฮีโร่เพื่อสร้าง ความหวัง
I just hope they still want to be heroes.
ฉันมาว่าพวกเขายังอยากจะเป็นฮีโร่อยู่ นะอ่าเบบี้เกต
Ah, baby tigre.
There's people in Concepcion that have been
Perfect timing.
มาได้เวลา พอดี
ever since Castillo was elected.
Fighting and winning.
เบบี้ทิเกต คาร่าบอกพวกนี้มันเข้าร่วมการต่อสู้ของเราให้ได้ครับ
You don't feel it?
เพราะกำลังคนเราจะขาดครับ ถ้ามีพวกนี้ร่วม ไปชิงยาด้วยฮะ
Okay. If we want these cranky old guerrillas to help Libertad, we need Lucky and Lorenzo.
ถ้าเรา ต้องการให้กริ ยาชราพวกนี้ช่วย ลิเบอร์ตาแล้วนะ เราต้องได้ลักกี้และโลเรนโซอยู่ข้างเราก่อน
So here's what we're going to do.
ทีนี้เรา จะเอายังไงดี
Ever since Anton got obsessed with the cancer drugs and making the Vero,
ตั้งแต่อันตนมันเริ่มบ้า เรื่องยารักษามะเร็งการผลิตวีโร่น่ะ
finding medical supplies for Lucky's clinic has been impossible.
คลินิกของลักกี้ก็ แทบจะ หมด มาเติมไม่ได้เลยแหละ
So I bribed a pilot to fly some in.
ฉัน เลยใต้โต๊ะนักบินให้ขนเข้ามา ให้
When the supplies arrive, we tell Lucky they're a gift from Libertad and boom,
พอเสบียงมา ถึง เราบอกลักกี้ว่ามันเป็นของ ขวัญจากลิเบอร์ตาดแล้วก็ตูม
everybody's friends. Perfect plan, right?
ทุกคนเป็นเพื่อนกันแผน เจ๋งใช่ไหม
Well, it would have been if some hijo de puta didn't shoot down my chopper.
ก็คงดี ถ้าไม่มีใครยิงเฮลิคอปเตอร์ฉันตกซะก่อนน่ะ
Go get those supplies before someone else does, baby Tigre.
ไปเอา เสบียงพวกนั้นมา ก่อนที่คนอื่นจะเอาไปเบบี้ทิเกต <laughs> ได้เลย
Remember the three guerrilla principles.
จำหลักการของกริยาไว้ นะ
Always be moving.
ข้อสามข้อเคลื่อนไหวอยู่ เสมอ
Always be on guard.
ระวังตัวตลอดเวลา และฆ่าศัตรูก่อน
Always kill your enemy before they kill you.
มันจะฆ่าเรา โอ้
Our help? They're even more desperate than we thought.
แน่เลย เดี๋ยวทิเกต
All revolutions are desperate.
They don't actually
นะครับ ขีดเขียนด้วยมือบนฉลากกาแฟกระป๋อง <laughs> อะไรครับเนี่ย
expect us to fight, do they? I could barely get out of bed this
แต่ต้องไปทำภารกิจแล้ว
They need the support of the people.
อยู่ใกล้ แค่นี้เองนี่ ไปกันเลย ครับ
They think with you,
มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้เรามาภาคตะวันออกแล้วนะครับ ขึ้นไงเนี่ย นี่ไง ที่นี่จะอยู่บนยอดเขานะครับ ของลิเบอร์ตาดเขาว่ามันสูงที่สุดในลิเบอร์ตาดครับ ไปครับ อีกหกร้อยเมตรเท่านั้น อืม อันนี้คือเราเคลียร์ภาคใต้แล้วก็ฝั่งตะวันตกเรียบร้อยนะครับเหลือแค่ตะวันออก โห วิวมันช่างดีเลยอย่างนี้ เห็นพระอาทิตย์ตกด้วยครับ เวลากันพอดี มองรอบๆมันช่างกว้างใหญ่อะไรอย่างนี้ นี่เหรือที่เขาเรียกว่าลิเบอร์ตา ไป เหินอากาศไปแล้ว ลอยไปแล้วครับท่าน มุ่งหน้าอีกห้าร้อยเมตรในการบินไปครับ เฮ้ยตรงนั้นมีไททานิกด้วยอ่ะน่าไปมากเลยเนาะ เดี๋ยวไว้มีเวลาว่างครับเดี๋ยวอัดคลิปไปครับ แต่ตอนนี้ มาที่เมืองนี้ก่อน พรุ่งละเพราะพรุ่ง
Because tomorrow can turn into yesterday, and by then it's too late.
นี้จะกลายเป็นเมื่อวานนี้ แล้วมันจะสายเกินไป <laughs> เฮ้ยเราต้องหามุมลงอย่างดีๆครับ เวียนหาครับเวียนหา อืมเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันอ่ะ เฮ้ยอืมกลางร่มพอดีเลย เอ้า
This looks like they drop.
นี่คงเป็นเสบียงดรอป
What a mess.
เละเลย
This is too easy.
ง่ายเกินไปแล้วว่าไง
Que vola!
Who are you?
แกเป็นใครน่ะ
We're La Moral, and Del Este is our land.
เราคือลาเมลัน และเอลเอเตสคือแดนของเรา
Our land, our medicine.
แดนของเรายาของ เรา
Practice that little speech.
ซ้อมบทพูดมาเป๊ะเลยนะเออสิ
Yeah.
This is property of Libertad.
นี่คือทรัพย์สินของลิเบอร์ตาดเว้ย
Ah, Libertad.
อ่าลิเบอร์ตาดว่า
Knew you would come begging for our help.
แล้วว่าแกต้อง อ้อนวอนให้เราช่วย
We should be fighting Castillo together.
เราควรจะ สู้กับคาติโยด้วยกัน
I'm Honron,
ฉันคือ โฮโลน
second in command.
รองผู้นำ โฮโลนนะครับหืม
Tres, cuatro.
สามสี่ โอ้โห มันช่าง โหดร้ายอย่างนี้
Nice storm.
ควานได้ สวย
Name's Danny.
ฉันชื่อแด นนี่แดนนี่
Danny Rojas.
Uh-huh.
โลฮัตอ่าฮะ
Company!
ศัตรูตรงนั้นใกล้ๆคอปเตอร์เลยเตรียมปะทะ ฆ่ากริยาให้หมด อ่าทหารมันตะโกนฆ่ากริยาครับ
Ven acá.
มา เราต้องจัดการพวกนี้ช่วยครับอืม อืมเฮ้ยเฮ้ยโหยิงยาไกลไป เฮ้ยเดี๋ยวตายเอาอืม
Don't stop!
จะไปอย่าหยุด ดีไหมว่าจะไปอย่าหยุดอืม อืมเก็บกล่องงอน ไล่เก็บกล่องครับ เดี๋ยวพวกนั้นจะมาโอเคขอบใจมาก มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะคุ้มกันตรงนั้นให้ครับ เฮ้ย อืม สู้ต่อไป อืมสู้สิยังไงก็ต้องสู้ โห โหมันก็เยอะเหมือนกันนะ จัด missile ให้มันสักลูกอือแล้วยิงโดนตัวเองอีกว้าว บ้าน่ะเกือบตายไหมล่ะ อืมเผาทั้งเป็นไป ดันพวกมันกลับไปเรื่อยๆ ดันพวกมันกลับไป อืมเรียบร้อย ศัตรูเราโจมตีมายิงมันให้หมด อืม เผาทั้งเป็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเผาเผา เผาเฮ้ย สวัสดีเอ้า ยิงอะไรวะน่ะ อืม อย่าเพิ่งหยุดเอามาให้หมด อืม เฮ้ยอืมไปยิงอะไรครับโป้ โอ้โห จัดการมันอืมโอ้โหโว้โว้ มีพลทหารกำลังมาจากตะวันตก เข้าใจแล้ว ตะวันตกครับ มาแล้ว เอาระเบิดไปสักลูกไป อื้อหือมันจะไปไหนวะน่ะ อืมเราออกมาข้างนอกเองแหละมาเข้าไปข้างในครับท่าน อืมเนี่ยแหละจะไปเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ใคร อือหือมันปาระเบิดมาเราต้องรีบจัดการมันอือหือสวยงามครับหมวกเหล็กก็กันไม่ได้สปาร์ต้ามันผ่านหมวกเหล็กได้ด้วยเหรอ อืม โอ้โหกระโดดทับเลยกำลังเข้ามาทางตะวันออกอีกแล้วเหรอ พลาดอย่างแรง อืม เข้ามาแล้ว อืม มาเอาระเบิดไปกิน เฮ้ย เฮ้ยอืมเกือบไหมล่ะ มันแหละงานนี้ อะไร อืมโดนเผาทั้งเป็นครับ ก็ต้องยิงให้เกิดไฟไว้ เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์มา เปลี่ยนแม็กก่อนอือหือ เอาลูกไป เตรียมตัวนะครับท่านผู้ชมอือหือ สอยไปสิ ใส่เฮลิคอปเตอร์ซะ ผมมันมีคนเยอะกว่าแต่เรามีหัวใจเดี๋ยวนี้เลยเข้าก่อนที่พวกจะมาส่งเพิ่มอีก <laughs> แดนนี่กำลังคึกเลย
You've got talent, Libertad, but Yelena needs these supplies.
แกมี พรสวรรค์นะลิเบอร์ ตาร์ แต่เย น่าต้องใช้เสบียงเหล่านี้เรา
We got wounded.
บาดเจ็บกันเย
Yelena's your boss.
Yeah,
น่าคือบอสแกเหรอ
she's gonna kick my ass if I don't come back with something.
ใช่ นางอาจฉันแน่ถ้าไม่ได้เอาอะไร ติดมือไม้ติดมือไปน่ะ
Well, Clara's gonna try to kick mine if I don't bring this to the legends.
ถ้าฉันไม่เอาพวกนี้กลับไปให้พวกเลเจนด์หรอลิ
Libertad wants the legends of sixty-seven?
เบอร์ตาต้องการเลเจนด์แห่งปีหกเจ็ดหรอ
Half of Yara thinks they're dead.
ยา ล่าครึ่งประเทศคิดว่า พวกนั้นตายแล้วพวกนั้น
Oh, they're very alive.
And half of La Moral thinks they're full of shit.
ยังอยู่ และครึ่งหนึ่งของลาโบลันคิดว่าพวกนั้นสร้างภาพแต่ฉัน
But I majored in history.
จมกับประวัติศาสตร์
They paid in blood to put Anto's papa in his grave.
น่ะ พวก เขาต้องให้เลือดแลกกับการส่งพ่ออันตนลงมา
Tell you what,
เอางี้ดีกว่าแกยกเสบียงเราไปแล้วฉันจะพาไปรู้จักอาคาฉันแน่
you give me the supplies, I'll introduce you.
But at least I got to meet the legends first.
แต่อย่างน้อยฉันก็จะได้เจอ กับเลเจนด์ก่อน
Now, Danny, you get us a chopper.
งั้นแดนนี่แกหาคอปเตอร์มาให้ชอง
Then we can talk supplies.
แล้วค่อยตกลงกันเรื่องเสบียง
Welcome to La Moral.
ยินดีต้อนรับสู่ลาโบลันลิเบอร์ตาดแล้วแต่เหอะ
Whatever.
ไปหาเฮลิคอปเตอร์ให้มันอีกเหรอ
Danny, right? You need a
ดูเหมือนเราปลอดภัยแล้ว มาเลยแดนนี่แกบินได้ไม่ไกลนักหรอก
Well, you won't get very high in the sky. Great work. Anti-aircraft cannon is active.
ดีมาก ถ้าปืนต่อต้านมันมาใครพูดเลยเศร้าแซ่หมดเหรอ
Do everyone a favor and destroy it.
บ้าสมัตไม่ อยากเชื่อว่าเราจะช่วยทุกคนได้
Next to an old Spanish military tower
มันอยู่ ข้างหอคอย
coast.
กองทัพน่ะ ใครพูดอะไรวะเนี่ยนะ เอายังไงครับท่าน โห โอเคครับแล้วผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝ่ายตาม SharkGamer Thailand ด้วยครับ ขอบคุณครับ